เราเป็น3แปลง หมู่ที่1ถึงหมู่ที่4เป็นแปลงแรกห้วยน้ำขาว หมู่ที่5ถึงหมู่ที่8เป็นแปลงที่2บ้านเล่าเรือเก่าแปลงที่3มีหมู่ที่9ถึงหมู่ที่12ซึ่งเป็น ดอยผาตัด ดังนั้นปัจจุบัน ปัญหาของพวกเรา ได้ตรวจป่าตลอด ทุกปีซึ่งมีอบต.เข่งน้อยสนับสนุนงบประมาณร่วมกับปกครองและท้องถิ่นล่าสุดเราก็เพิ่งไปเมื่อวันที่10และ11ที่ผ่านมา ก็ แจ้งว่าปัญหาของ ป่าชุมชนพวกเรา เราเล็งเห็นว่าต้อง มีการรับสมัครและต้องขับเคลื่อนป่าชุมชน ป่าชุมชนจะอยู่ได้ต้องมีชุมชนดูแล ดังนั้น เราได้รับสมัครสมาชิกเมื่อปีที่แล้วประมาณเดือนกรกฎาคม เรามีจำนวนสมาชิกทั้งสิ้นในตำบลเข่งน้อย600กว่าคนดังนั้นก็ถือโอกาสนี้ประชาสัมพันธ์พ่อแม่พี่น้องชาวตำบลเข่งน้อยให้ ท่านที่ยังไม่สมัครปีหน้า ปีนี้ เป็นปี 2566 แล้วถึงเดือนกรกฎาคมเรียนเชิญสมัครเป็นสมาชิกป่าชุมชนด้วยกัน ในกรอบของสมาชิกป่าชุมชนเราก็จะมีรายได้จากถ้ามีการท่องเที่ยวต่างๆก็จะ นำ 20% จากป่าชุมชนตรงนี้มาให้กับทางกลุ่มสมาชิกทุกท่าน และที่สำคัญที่สุด เราก็จะมีการทำฝาย ชะลอน้ำเราจะมีทำแนวกันไฟต่างๆสมาชิกต้องช่วยกันใน ปี 2566 มีแผนว่าทั้งท่านนายกและผมถ้าเป็นไปได้เราก็จะเตรียมปลูกต้น ซากุระหรือว่าต้นนางพญาเสือโคร่งบนพื้นที่ผาตัดและบนพื้นที่ ดอยตัวเพ่งเพื่อเป็นแหล่งท่องเที่ยวให้กับพี่น้องชาวเข่งน้อยต่อไป ปัญหาปีที่แล้วที่เราประสบ พบเจอก็แจ้งพี่น้องเราทราบว่า อันที่หนึ่ง เนื่องจากฤดูฝนมีกลุ่มออฟโรดที่จะขึ้นไปท่องเที่ยวยางเขาก็จะเป็นยางใหญ่ๆแล้วก็ขึ้นไปแต่ละครั้งเนี่ยถนนเราเสียหายหมด สืบเนื่องจากมีการประชุมคณะกรรมการเนี่ยปีที่แล้วพวกเราก็เห็นชอบว่า เราต้องเก็บจากรถที่ขึ้นไปข้างบนที่เป็นออฟโรดเนี่ย รถ4ล้อคันละ500 บาท รถมอเตอร์ไซค์คันละ100 บาทแต่ถ้าเป็นคนในพื้นที่สามารถเข้าฟรีทำให้เราไปตั้งด่านไว้ตรงทางเข้า แต่ก็มีโซเชียลหรือว่ามีสื่อต่างๆที่ออกไปในสื่อว่าเราเก็บแพงกันไป ไม่ถูกต้องร้องเรียนไปโน่นไปนี่จนเราไม่สามารถทำไปได้ผมก็เลยในนามประธานก็สั่งให้น้องๆหรือว่าทางทีมงานยุติเอาไว้ก่อน ดังนั้น ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า พวกเราก็ต้องช่วยกันในเรื่องของแนวทางในอนาคตถ้าเรามีการท่องเที่ยวหรือว่าการ พัฒนาต่างๆก็ต้องหวังว่าอย่างยิ่งว่ากลุ่มสมาชิกต้องไปช่วยกัน อย่างเช่นทางผาตัดซึ่งเป็นหลุมเป็นบ่อที่ขึ้นไม่ได้ ในช่วง ไวๆต่อไปนี้ก็ต้องไปช่วยกันเทปูนให้รถสามารถขึ้นไปท่องเที่ยวได้แต่การท่องเที่ยวต่างๆก็ต้องขึ้นอยู่กับอบต.เป็นผู้จัดเพราะว่าเป็นนิติบุคคลและรายได้ต่างๆส่วนหนึ่งก็ต้องมาพัฒนาชุมชนพัฒนาสังคมให้พวกเราอยู่ได้ อีกส่วนหนึ่งบริเวณตรงดอยผาตัดซึ่งพวกเราทราบกันอยู่ตลอด30 ปีที่ก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำติดตามอดีตท่านกำนันตรวจป่าตลอด ในปีนี้ มีผู้บุกรุกประมาณ2 คนซึ่งเป็นคนไทยซึ่งเขาอ้างว่าเขาซื้อจากคนไทยแถวแคมป์สนแล้วเขาไปบุกรุก เขาหลักเขตธนารักษ์ไปปัก ตอนนี้ก็มีการโค่นต้นไม้ต้นใหญ่ๆล่าสุดผมก็พาท่านนายอำเภอหรือว่าทางป่าไม้เข้าไปดู แต่ส่วนราชการต่างๆผมว่าคงพึ่งไม่ได้ต้องหวังพึ่งทางผู้หลักผู้ใหญ่ต้องหวังพึ่งพี่น้องชาวเขกน้อย ว่าอดีต ข้างบนเนี่ยที่ชันซึ่งเป็นป่าหินซึ่งเป็นต้นไม้ใหญ่ไม่สามารถทำกินได้ตรงนั้นเนี่ยเขาจะเอาไปทำอะไร พี่น้องเราสากกันไว้ซึ่งผู้หลักผู้ใหญ่เรากันไว้30 ปีแล้วแต่วันนี้ธนารักษ์มาประกาศเขตทับพวกเราแล้วก็ไปประกาศเปิดปากให้พี่น้องคนไทยที่มาซื้อเนี่ยให้ไปถางให้เรียบก่อนแล้วค่อยมาขึ้นทะเบียนธนารักษ์ตอนนี้มีหลักหมุดมีอะไรด้วยตรงนี้นะผม หนักใจที่สุดแล้วก็ผมเป็นห่วงว่าถ้าเราไม่เข้มแข็ง ถึงเวลาแล้วผมต้องกลับมาถามท่านว่าท่านต้องช่วยพวกเราด้วย ลำพังพวกเราที่เป็นผู้นำไม่ว่าท้องถิ่นท้องที่ ก็จะทำเต็มที่แต่ต้องอาศัยทุกท่านพี่น้องทุกคนในเขตน้อยเพราะว่าป่าชุมชนเราไม่ได้สงวนให้ใครคนใดคนหนึ่งเราสงวนไว้เพื่อลูกหลานของพวกเรา แล้วก็ผมว่าถึงเวลาแล้วที่เราต้องมารวมตัวกันเราต้องมาช่วยกันเพื่อเขกน้อยให้เราอยู่ได้ ในอดีตผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าพ่อแม่รุ่นผมเนี่ย ท่านบอกว่า เราอยู่เขกน้อยเนี่ย ไม่จำเป็นต้องเอาที่มากหรอกอีกหน่อยถ้าเรามีพี่น้องดีๆที่ไหนเราก็ย้ายไปที่นั่นได้ แต่ปัจจุบันถามว่าเราย้ายได้ไหมพี่น้องครับเราย้ายไม่ได้ เราต้องอยู่ที่นี่ เราต้องต่อสู้ที่นี่ เหมือนที่กองร้อย ฐาน หรือว่ากองร้อยชาวเขาอาสาสมัครจะ สู้ที่นี่สู้จนตายฝากพี่น้องเขกน้อยด้วยครับไม่ว่าปัญหาต่างๆมีมากมายแต่ในอนาคตเชื่อได้เลยว่าเราจะมีการเลือกตั้ง ขอให้ทุกคนระลึกถึงอดีต น้ากำนันประจวบผม อดีต อาผู้ใหญ่มานะผม ซึ่งมีคุณพ่อปัญจ มีท่านสสจังหวัดต่างๆท่านเข้ามาเป็นสสพวกเรา ไม่ต้องการอะไรฮะพวกเราอย่าไปแตก แล้วก็ถึงเวลานั้นนะ ที่เขาได้อำนาจแล้วเขามาช่วยพวกเรา ไม่ใช่ว่าถึงเวลามาซื้อเสร็จแล้วก็กลับไปเนี่ยผมว่าหมดยุคแล้ว แล้วพวกเรา เข่งน้อย มีถึง 3,000 กว่าหลังคา พี่น้องผมมีถึง 16,000 17,000 กว่าคนครึ่งหนึ่งของอำเภอเขาค้อถ้าเราไม่รู้รักสามัคคี แผ่นดินนี้ลูกหลานเราจะไปที่ไหนเราต้องอยู่ที่นี่และคนที่จะมาเป็นตัวแทนคนที่จะมาเป็นนักการเมืองเป็นผู้แทนของพวกเราเนี่ย ต้องเป็นผู้แทนจริงๆเวลาที่เราเดือดร้อนไม่มีน้ำท่านต้องมาดูแล เวลาที่เราไม่มี ที่อยู่อาศัย ธนารักษ์พวกเราจะต้องเช่าเนี่ยท่านต้องมาดูแล ฝากพี่น้องทุกคนชาวเข่งน้อยด้วยว่าถึงเวลาแล้วว่าเราต้องมา มองเห็นตรงนี้ผลประโยชน์ เงินทองบางครั้งก็สำคัญแต่เงินทองบางครั้งก็สู้กับ สิ่งสาธารณะหรือสิ่งที่เราพึงมีได้เหมือนเช่นอดีตน้ากำนันประจวบ กับอาผู้ใหญ่มานะผมถนนเราก็ได้ก่อน 30-40 ปีแล้วไปห้วยน้ำขาวจน ใช้จนซ่อมไปเทไปหลายรอบแล้ว แต่ห้วยทรายเขาต้องมาสู้เขาต้องเอาศักดิ์ศรีเขาต้องไม่เลือกตั้งเขาค่อยได้ถามว่าเข่งน้อยในอดีตเราดีไหมผมว่ารุ่น น้าประจวบและอาผู้ใหญ่มานะผม เขาสร้างมาได้ดีแล้วและวันนี้พวกเรามากขนาดนี้ถ้าเราไม่สามัคคีเราจะไปต่อสู้ที่ไหนได้ เราจะไปแยกครับผลประโยชน์ของเข่งน้อย ถึงเวลาแล้วที่เราต้องมามองเห็นตรงนี้ฝากพี่น้องชาวเข่งน้อยทุกท่านนะไม่ว่าป่าชุมชนไม่ว่าพื้นที่ทำกินในเข่งน้อย ไม่ว่า ธนารักษ์ไม่ว่าเรื่องต่างๆเนี่ยถ้าเราสามัคคีผมว่าไม่ยากเลยแต่ผมหนักใจที่สุดที่เป็นผู้นำก็คือถ้าไม่สามัคคีเนี่ย แค่ประชาชนธรรมดานี่ไม่ยากลงไปก็ เสมอคนอื่นแต่ตำแหน่งเนี่ยยิ่งใหญ่อยากให้ทุกคนสามัคคีฮะฝากตรงนี้ด้วยขอบคุณมากครับ